สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมา อัดคลิปขอบคุณจากใจนะครับสำหรับยอดผู้ติดตามยอด Subscribe ผมเกินหนึ่งร้อย Subscribe นะครับณวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยมียอด Subscribe ผมที่หนึ่งร้อยสี่ sub นะครับแล้วก็มียอดดูรวมนะครับจำนวน สามหมื่นเก้าพัน ครั้ง นะครับมียอด เอ่อ เวลารวมนะครับเวลารวมเป็นสามร้อยสิบชั่วโมงนะครับซึ่งมันก็ห่างไกลมากกับเป้าที่ว่าหรือเกณฑ์ที่ทาง YouTube เขากำหนดว่าจะต้องผ่านเกณฑ์หารายได้แต่ผมก็ไม่ได้ อะไรก็ต้องทำต่อไปนะครับ ยอด Subscribe แค่ร้อยกว่านิดๆเนี่ยนะครับร้อยหนึ่งเนี่ยสำหรับคนอื่นอาจจะดูเล็กน้อยนะครับเป็นตัวเลขที่เล็กน้อยมากนะครับ แต่สำหรับผมลุงซันคนเดินทางนี่มีค่ามากมายมหาศาลเลยนะครับพบ นะครับ อขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์นะครับหรือแม้แต่แวะเข้ามาชมแวะผ่านมาชมนะครับ ทุกคนคือกำลังใจทุกยอดวิวคือกำลังใจนะครับที่ ทำให้ผมมีเป็นแรงผลักดันให้ผมนะครับ มีกำลังใจที่จะเดินทางไปถ่ายทำคลิป ในสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆทั้งในไทยและต่างประเทศ มานำเสนอให้กับ ทุกท่านได้ชม ในครั้งในคลิปต่อๆไป อี พี ต่อๆไป
ผมเปิด ช่อง YouTube นะครับขึ้นมานะครับในชื่อช่อง Oldbackpacker ลุงซันคนเดินทางนะครับเพื่อ ที่จะมานำเสนอนะครับ ประสบการณ์ในการเดินทางของผมในที่ผ่านมาและก็ในอนาคตที่ผมจะต้องเดินทางไปไหนมาไหนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมเป็น บอกตรงๆนะครับผมเสพติดการเดินทางผมโบกรถตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยนะครับ เพื่อไปท่องเที่ยวแล้วก็พอทำงานก็ได้ออกเดินทางบ่อยๆก็เก็บภาพแห่งความประทับใจ เป็นภาพบ้างเป็นเป็นคลิปวิดีโอบ้างนะครับที่เก็บไว้ผมก็ต้องการนำเสนอให้กับทุกท่านได้ชมนะครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจสำหรับ ผู้ สูงวัยนะครับผู้ที่เป็นวัยเกษียณแบบผมหรือใกล้เกษียณแบบผมเนี่ยนะครับว่าเกษียณแล้วเราต้องเป็นเกษียณสำราญนะครับคือเกษียณแล้ว เดินทางท่องเที่ยวจะได้ไม่เหงานะครับไม่ใช่ว่าเกษียณแล้วเหงาอยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเท่านั้นนะครับ ผมก็เลยคิดไอเดียขึ้นมาว่าผมจะเปิดช่อง YouTube เป็นช่อง YouTube ท่องเที่ยว รีวิวการท่องเที่ยวสำหรับ คนทั่วไปและเน้นพิเศษสำหรับ ผู้สูงวัยอย่างผมหรือสำหรับคนเกษียณอายุการทำงานแบบผมนี่แหละนะครับ อุปกรณ์การถ่ายทำของผมก็ไม่ได้มีอะไรหรูหรามากมายหรือมีราคาแพงอะไรมากมายนะครับ ผมไม่มีกล้องถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอไม่มีกล้อง GoPro สำหรับถ่ายคลิปต่างๆนะครับผมก็ใช้โทรศัพท์ iPhone ของผมที่ผมใช้ประจำวันผมนี่แหละนะครับ เป็นตัว ถ่ายนะครับเป็นกล้องในการถ่ายทำของผมแล้วก็ จะมีขาตั้งกล้องนะครับที่มีรีโมทนะครับในการ control การกดชัตเตอร์อะไรของผมเนี่ย ติดตัวไปนะครับในการถ่ายคลิปผมก็จะมีอุปกรณ์อยู่ประมาณนี้นะครับในการถ่ายทำ ส่วนการตัดต่อก็เป็นแอปตัดต่อฟรีนะครับฟรีก็ต้องทนกับการโฆษณาเวลาตัดต่อหน่อยนะครับก็ไปอัปโหลดมาเป็น คลิปฟรีนะครับเป็นเป็น แอปพลิเคชันฟรีที่จะใช้ในการตัดต่อภาพ แต่อนาคตผมก็เข้าผมก็คิดว่านะครับผมก็คงพัฒนาตัวเองโดยการซื้อกล้องดีๆซื้อแอปพลิเคชันหรือว่าซื้อโปรแกรมในการตัดต่อดีๆนะครับเข้ามา เพื่อใช้งานนะครับแต่ตอนนี้ผมก็เหมือนคอนเซปต์ผมนะครับว่าถ้ายังไม่ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้จาก YouTube เนี่ยนะครับผมก็จะยังไม่ซื้ออุปกรณ์พวกนั้นมาใช้ผมจะลองทดสอบความสามารถของ คนสูงวัยนะครับคนใกล้เกษียณอย่างผมเนี่ยว่าสามารถใช้เครื่องมือที่มีอยู่ในมือเนี่ย สร้างสรรค์ผลงานที่ดีให้กับ ทุกท่านได้ชมได้ไหม ที่ผมตื่นเต้นและผมดีใจจนผมต้องมาอัดคลิปขอบคุณ ร้อย subscribe ของผมในวันนี้ก็เพราะว่า ผมรู้ตัวเองครับว่าผมเริ่มมาจากศูนย์คือผมตัดต่อคลิปไม่เป็น เอ่อ over voice หรือใส่เสียงพากย์ในคลิปไม่เป็น อุปกรณ์ในการถ่ายทำก็มีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวกับขาตั้งกล้องเท่านั้นนะครับแล้วก็เดินทางคนเดียว บ้างนะครับเดินทางไปหลายคนบ้างแต่ก็ถ่ายทำเองด้วยมือของตัวเองทั้งหมดคิดคอนเซปต์เองการพากย์ไม่มีสคริปต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ไปดูมาก็มาเล่าให้ฟัง เมื่อผลตอบแทน มีมียอด Subscribe ถึงร้อยตามที่ผมวางเป้าไว้ผมก็เลยมา อัดคลิปขอบคุณทุกท่านนี่แหละนะครับ ผมเปิดช่อง YouTube เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับถึงวันที่ผมอัดคลิปขอบคุณทุกท่านนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อย หกสิบแปด ก็เท่ากับ สาม เดือนเต็มเอ่อสามเดือนกับสองวันพอดีนะครับ ผมลงคลิปทั้งหมดไปนะครับเป็นคลิปยาวนะครับที่นับชั่วโมงก็คือ คลิปยาว สามสิบสอง คลิปนะครับแล้วก็ short clip นะครับหรือคลิปสั้นเนี่ย อ่าแปดสิบเจ็ด คลิปนะครับรวมคลิปยาวคลิปสั้นรวมกันผมตลอด สาม เดือน สอง วันที่ผ่านมาผมอัปโหลดคลิปไป หนึ่งร้อยสิบแปด คลิป ในตอนแรกนะครับก็หน้าปกคลิปก็ไม่มีเพราะว่าทำหน้าปกคลิปไม่เป็นก็ต้อง พอทำเป็นแล้วก็ไปทำหน้าปกคลิปทับย้อนหลังไปนะครับ ก็ดีใจครับที่มีมาถึงวันนี้นะครับผม ยังไงใครได้ชมคลิปนี้แล้วนะครับก็ฝากคอมเมนต์นะครับว่าอยากให้ผม ถ่ายคลิปแบบไหนประเภทไหนยังไงบ้างนะครับปรับปรุงอะไรบ้าง คลิปต่อๆไปรบกวนฝากนะครับคอมเมนต์ให้ผมรับทราบด้วยนะครับ
นี่ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับของการทำทริปท่องเที่ยวในการเป็น Traveler Creator นะครับ ผมยังจะมีแผนการหรือแนวทางการทำงานที่จะเดินทางไปสถานที่ต่างๆที่สวยงามนะครับที่ดีที่สวยงามที่น่าท่องเที่ยวมานำเสนอมารีวิวให้ ผู้ติดตามและเพื่อนๆทุกคนพี่น้องทุกคนลูกหลานทุกคนที่ติดตาม เอ่อ YouTube ช่อง Oldbackpacker ลุงซันคนเดินทางได้ติดตามไปด้วยกันนะครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราจะได้เดินทางไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณจากใจอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ติดตาม ทุกคนที่ผ่านมาผู้ที่กด Subscribe กดติดตามผมแล้วร้อยกว่าคนนะครับร้อยสี่คนนี้นะครับ แล้วก็ผู้ติดตามในอนาคตต่อไป ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเราจะได้เดินทางด้วยกันไปชมความสวยงามด้วยกันในอนาคต ต่อๆไปนะครับผมก็ สัญญาว่าจะนำคลิปดีๆ มานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันต่อไปนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ